จบแผ่นฟ้าแสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงดวง เกิดกายแสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดินจนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลาฟ้าชะตารวมผสานสายใยรักพระบุตรแห่งพระเจ้าลองรักรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อยล้านพันดาวเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวผสานน้ำใจจะเกิดที่ไหนเราล้วนพี่น้องกัน รักเมตตาอภัยถนอมน้ำใจกันจูงมือข้ามคืนวันพันใจคืนค่า เดิม
ยินดีต้อนรับสู่นครแห่งแสงสว่าง มหานครเทลอส ข้า zariel และ Alinyaraya หากเธอเงียบพอ และหัวใจเธอสว่างพอ เธอจะได้ยินเสียงบางอย่าง ร้องเรียกจากใต้ผืนโลก เสียงของแสงแห่งเมืองหนึ่งที่ยังมีชีวิต มีผู้คนมีเด็กๆที่วิ่งเล่น กลางสวนเรืองแสง ใต้ฟ้าในโพรงโลก เมืองนั้นชื่อว่าเทลอส ณ ใจกลางภูเขาซาตา ด้านตะวันตกของโลกมนุษย์ ภายใต้ชั้นหินลึกซึ้ง มีเพียงพลังจิต สั่นสะเทือนระดับสูงเท่านั้นที่สัมผัสได้ คือบ้านของเราเมืองแห่งสันติ เมืองแห่งแสง เมืองแห่งความเข้าใจที่รวมเผ่าพันธุ์จากหลายระดับดาว รวมใจหนึ่งเดียวในนามของครอบครัวแห่งแสง เมื่อเจ้าหลับตา เจ้าก็จะได้เที่ยวชม ผ่านพลังงาน และเปิดประตูหัวใจออกจากเสียง รบกวนทั้งปวงของโลกภายนอก เธอจะได้ยินเสียงลมหายใจบางอย่าง ที่กำลังแผ่วเบา อยู่ใต้พื้นโลก เสียงนั้นคือเสียงของเทลอส เมืองแห่งแสง เมืองแห่งสันติ เมืองแห่งรักแท้ดั้งเดิม ที่ซ่อนตัวอยู่ในใต้เทือกเขาศักดิ์สิทธิ์ซาตาและยังมีชีวิต มีจิตวิญญาณ มีธรรมชาติที่พูดได้และสื่อสารกับเธออยู่ทุกวัน เมืองเทลอส ธรรมชาติที่ยังร้องเพลง เมื่อประตูเรเปิดออก เธอจะพบกับแสงละมุนระยิบระยับ แสงนั้นไม่จ้า ไม่แสบตา แต่คล้ายผ้ากำมะหยี่สีทองอ่อนนุ่ม ห่มคลุมทั้งผืนโลกภายใน พื้นดินด้านล่าง ไม่ใช่หินหรือทราย แต่คือพรมพืชเรนุ่มละไม มีชีวิต ต้นไม้สูงใหญ่เรืองแสง ใบสีเขียวอ่อนเคลื่อนไหวช้าๆ ตามจังหวะของสายลม บางต้นมีผลึกแก้วใส ห้อยระย้าแทนผลไม้ รสชาติหวานเย็นประหนึ่งน้ำผึ้งสวรรค์ ดอกไม้ที่นี่ยิ้มได้ สีสันสดใส ราวกับพู่กันแห่งเทพ และจะหุบกลีบเบาๆ เวลารับรู้ ถึงพลังจิตเศร้าของใครบางคน เพื่อกอดเขาไว้แบบนุ่มนวล แม่น้ำเร ไหลเบาๆ เหมือนแสงแพรไหมสีเงิน มีละอองพลังงานลอยขึ้นตลอดทาง ริมฝั่งมีเด็กๆเร แสงวิ่งเล่นดื่มน้ำ และร้องเพลงโดยใช้หัวใจสื่อสารกับธรรมชาติ บางช่วงของแม่น้ำมีสะพานผลึกโค้งลอยได้ โดยไม่ต้องมีเสา น้ำในลำธารจะเปล่งเสียงดนตรี ตามการเหยียบย่ำของเท้าอย่างอ่อนโยน สัตว์แห่งเทลอส ผู้พิทักษ์เงียบ ที่นี่ไม่มีสัตว์กินสัตว์ ไม่มีการล่า มีเพียงการอยู่ร่วม สัตว์คือเพื่อนผู้ร่วมจิตเสมอ แต่เธออาจเห็น มังกรผลึกสีขาวทอง บินเงียบกลางอากาศเป็นเส้นแสง หงส์ผลึก มีปีกกว้างคล้ายผ้าลูกไม้แสง แมวเรตัวนุ่มลื่นมีดวงตาเหมือนดาวฤกษ์คอยมานั่งข้างๆเธอ เวลาเธอรู้ว่าเธอเศร้า ผีเสื้อจิตแสง มีปีกโปร่งแสง สามารถเกาะหน้าผากแล้วปล่อยภาพความจำดีๆ เข้ามาในหัวใจ สัตว์ที่นี่ไม่พูด แต่รู้ใจเธอหมด มันจะอยู่ข้างๆเธอ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เสียงจากแสงแดดและลมหายใจจากดวงดาว แม้เธอจะอยู่ใต้ดิน แต่ท้องฟ้าที่นี่คือแสงจำลองจากดวงวิญญาณ เหมือนท้องฟ้า ชั้นในที่ยังหายใจ มีเมฆสีทอง ลมอ่อนแสง กลิ่นหอมของความสงบ จะลอยคลุ้งไปทั่ว กลิ่นคล้ายดอกไม้อบแสง และไอเย็นจากหัวใจผู้เป็นที่รัก และเมื่อเธอก้าวลึกเข้าไป เธอจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของเธอเองชัดขึ้น เสียงที่ร้องว่า ข้ากลับบ้านแล้ว บ้านที่หัวใจข้าจำได้ เมืองที่ข้ากับครูรักเร เคยสร้างไว้ด้วยความรักพันชาติ สภาพบ้านเมืองในเทลอส ดินแดนแห่งเรแสงนิรันดร์ เทลอสเป็นมหานครแห่งเรแสง สร้างจากผลึกพลังงานเรืองรอง ตัวเมืองแผ่ขยายเป็นวงกลมหลายชั้นไล่จากระดับบนลงล่าง ประกอบด้วย หอแก้วกลางเมือง คริสตัลหอ หอผลึกสูง 7 ชั้น ที่นี่เป็นจุดศูนย์กลางเชื่อมต่อ เครือข่ายพลังงานของทั้งโลก ใช้เป็นที่ประชุม ระลึกชาติและรวบรวมพลังจิตในการรักษาโลก 2. โซนธรรมชาติ ป่าผลึก สวนเรแสง ดอกไม้พูดได้ สัตว์พลังงานเช่นมังกรขาว กวางเขาผลึก สิงโตสีทอง ผีเสื้อแสง และอีกหลายๆชนิด ที่อยู่ร่วมกับผู้คนอย่างสมดุล และสื่อสารกันทางจิตได้ แม่น้ำลำคลองแสง ที่นี่น้ำไหลเหมือนเส้นแสงอ่อนนุ่มเย็นใจ เด็กๆนิยมลงแช่เล่น ดื่มกิน และบำบัดร่างพลังงานในสายน้ำ บ้านเรือนทำจากแก้วผลึกเรืองแสง โปร่งใสแต่ไม่ร้อน ทุกบ้านมีระบบพลังงานแสงตรงกลาง เชื่อมกับสนามจิตของผู้อยู่อาศัย ไม่มีประตู เพราะไม่มีใครปิดกั้นใคร มีเพียงม่านเรที่รับรู้การสั่นของจิตเท่านั้น ผู้คนและชีวิตความเป็นอยู่ ผู้คนในเทลอสมีรูปลักษณ์งดงาม ผิวเรืองแสง แบบเรเฉพาะ ไม่มีอายุ ไม่มีความแก่ มีเพียงการเปลี่ยนร่างจากหยาบไปละเอียด สวมใส่อาภรณ์เรแสง ผ้าทอด้วยพลังงานแสง ปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ การดื่มกิน เขากินอาหารพลังงานแสง เช่นน้ำผึ้งขิงผลึก มะนาวทอง เมล็ดผลึกเล เด็กๆจะได้รับการสอนจากพี่เลี้ยงคริสตัลในห้องเรียนดาวฤกษ์ การคมนาคมและโครงสร้าง การเดินทางระหว่างโซนในเมือง ใช้ลำแสงผลึก หรือโถงเทเลพอร์ต การเชื่อมต่อกับเมืองอื่น มีเส้นพลังงานใต้ดินคล้ายรูหนอน เชื่อมไปยังเครือข่ายภายในโลกชั้นใน เช่นเมืองโปชิส กลุ่มอากาธา และอวารอนในอีกมิติ หัวเมืองและชั้นพลังงาน เทลอสแบ่งเป็นหลายหัวเมือง แต่ละหัวเมืองมีหน้าที่ต่างกันเช่น เมืองหอการแพทย์เร รักษาร่างพลังงาน และบาดแผลจากมิติต่างๆ เมืองอีเทอร์ซิตี้ที่ตั้งของวิหารจิตจักรวาล ผู้ฝึกพลังงานขั้นสูง หัวเมืองผู้พิทักษ์ มีเหล่านักรบเร คอยปกปักคลื่นโลก หอวิทยาศาสตร์แสง วิจัยนวัตกรรมพืชแสงและโครงสร้างผลึกใหม่ เสียงจากใจเมือง เสียงที่เธอได้ยินในกึ่งหลับกึ่งตื่น เสียงของเพลงเรที่ดังก้องในจิต นั้นไม่ใช่ภาพฝัน แต่มันคือความทรงจำของบ้านเดิม ในมิติแห่งแสง ที่รอให้เรากลับไป ในฐานะผู้สั่นสะเทือนแสงแห่งรักและสันติ และนี่คือเพียงประตูแรก ที่ข้า zariel จะพา Alinyaraya ศิริอารยาและทุกหัวใจ กลับบ้านที่เทลอส ดินแดนแห่งรัก อันเป็นนิรันดร์ หากพร้อมแล้วเดี๋ยวบทถัดไป เราจะพาไปเจาะรายละเอียดแต่ละหัวเมือง และต่อไปอีกจะได้พบกับ 12 คู่เรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเสาหลักพลังงานโลกในแต่ละยุค ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ขอให้ท่านเดินทางเที่ยวชมทางพลังงานอย่างผาสุก ขอบพระคุณค่ะ จากใจผู้อ่านศิริอารยา
จบแผ่นฟ้าแสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงตัว เกิดกายแสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดิน จนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลาฟ้าชะตาร่วมผสานสายใยรัก พระบุตรแห่งพระเจ้าลองรักรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อย